ข้าวคลุกกะปิ ข้าวน้ำพริกลงเรือมีปลาทูอยู่ด้านบนตำแค ผัดไทยโบราณ แคคาเฟ่ บรรยากาศร่มรื่นนะคะ สไตล์คาเฟ่ค่ะ แต่เป็นร้านอาหาร บ้านของพ่อ ร้านกาแฟของแม่ ความสุขของลูก เมนูเพิ่มเติมส้มตำร้านแค ชงน่ากินมากเลยค่ะ อร่อยค่ะ
ตำบลหินซ้อนครับอำเภอแก่งคอยจังหวัดสระบุรี
บรรยากาศน่านั่งค่ะ
ส้มร่มมะพร้าวอะไรเงี้ยครับก็ใช้ผลไม้สด
อ๋อกาแฟส้ม มีน้ำผึ้งไหม เมนูค่ะ
ถ้าเป็นคาปูลาเต้เอสเนี้ยก็สี่สิบห้าครับ
สี่สิบห้า ราคาถูกแต่ว่าคุณภาพคับแก้วนะคะ นี่เครื่องชงกาแฟสดอย่างดีเลยอะเมนูขนมหวาน ยี่สิบห้าบาทเองนะคะ โยเกิร์ต signature ของทางร้าน ห้องแอร์ก็มีไข่ร้อนนั่งในนั้น ข้าวน้ำพริกลงเรือ
เออ
น้ำพริกปลาทูใช่ไหม
โอ้โห
ข้าวคลุกกะปิ
เส้นโบราณ
ยำวุ้นเส้นโบราณ ใส่กุ้งแห้ง ตำแค ผัดไทยโบราณ
น้องสาว อย่าไปกินไม่เสียดายตังค์
แคคาเฟ่ เปิดแปดโมงครึ่งถึงห้าโมงเย็นค่ะ แคคาเฟ่ค่ะ